ว่า อ๋อเรายังมีชังคือไม่ถึงขั้นชังนะคะเกี่ยวกับการกดจุดลมปราณ แต่เรา ไม่ได้เรียนสิ่งนี้สักครั้งหนึ่งเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่า ร่างกายเรายังดีแล้วทำไมก็ไม่ทราบนะคะไม่ได้เรียนหัวข้อนี้เลยเหมือนว่าเอ๊ะหรือว่าเราชังแล้วนาทีนั้นนะคะ ใจคิดเลยว่า ยังไม่เคยเห็นครูถามใครเลยว่า อะไรยังไงแต่เอ๊ะ มาถามเราในหัวข้อที่เราไม่ได้เรียนเลยค่ะครู อ๋อ แสดงว่าเรายังมีชังเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าทั้งที่เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้มีชังนะแต่เราไม่เรียน เป็นหัวข้อเดียวค่ะที่ไม่ได้เรียน